หวัดดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าเลาะ มื้อคืนฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง มา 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 ไปเก็บเห็ดนำกันจ้า เข้าป่าเลาะป่านำกันกับยาย มื้อนี้อากาศดี มื้อวานฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้แดดดีจ้า เข้าป่าเก็บเห็ดกัน เห็ดก็ทยอยออกพี่น้อง พี่น้อง <laughs> มาส่องเบิ่ง มื้อคืนฝนตกเบิดมื้อ เห็นบ่ หั่นน่ะ งามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปงามบ่ กอนั่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ งาม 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 งามบ่พี่น้อง ฝนตกเลยนี่ เห็นบ่ เปียกๆ อยู่ พี่น้อง มื้อนี้บ่ลืมรองเท้าดอกจ้า มื้อนั้นลืมรองเท้า <laughs> เบิ่งเสียพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย หนักอยู่ ฝนตก เบิ่ง เห็ดปะการังพี่น้อง อุ้ย กำลังพอกินเด้อเนี่ย อู้ กำลังพอกิน หอมฉุยเลย ตัดเพิ่นไว้นี้ ฮากเพิ่นสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เบิ่งฮาก มีฮากเดียว งามเนาะ เบิ่ง นี่ล่ะกำลังพอกิน เอาใส่ตะกร้าพี่น้อง โอ้ย นี่เอาไว้เป็นเชื้อ เอาไว้เป็นเชื้อนี่ หม่องเพิ่น หม่องนี่ล่ะ ตะกี้ ปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วแปดกอพี่น้อง เดี๋ยวก็ขึ้นอีก ทยอยขึ้นเนาะจ้า ป๊าด ตัดได้แล้ว เฮาก็สิเห็นตัวถาด เห็นบ่พี่น้อง ดำๆ อย่าเป็นกินก่อนยาย บ่ เนี่ยตัวถาด ยายบ่เห็น ตัดได้แล้วจั่งค่อยเห็น เฮ้ย ขนลุก ขนลุกนำก้น เฮ้ย บ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยวสิเอาเห็ดอันนี้ให้กิน ใช่ล่ะ อันเห็ดเนี่ย มากิน นี่ล่ะ เห็ดนาแหละ กินโลด เห็นบ่พี่น้อง ได้แล้วกอหนึ่ง ที่ว่าอันมีพี่น้องคนหนึ่งว่ายายบ่ย้านผู้อื่นมาเอาเด้อว่าซั่น บ่มาเอาจ้า <laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นมานำเรื่อยๆพี่น้องทยอยขึ้น ทยอยขึ้นเดี๋ยวก็มาจอบมาเอาเรื่อยๆนะ เพิ่นก็เพิ่งฝนสิตก เริ่มฝนสิตกเนาะพี่น้อง ฝนเริ่มตกโอ้ยเว้าผิดเว้าบ่ชัด มาฮอดแล้วจ้าป่าเห็ดคันตะเลนเหลืองพ่อใหญ่กลับแล้วมาส่ง เห็นบ่ นั่นกลับแล้ว พ่อใหญ่มาส่ง ไปพี่น้องพาหาเห็ดกันเฮา พี่น้องพ้อแล้วจ้า เหลืองอร่าม ฝนตก เห็นบ่ถืกฝนแล้วเหลืองงาม เห็ดมันปู ยายสิเฮ็ดพยายามเฮ็ดช้าๆพี่น้อง <laughs> ขอโทษหลายๆตาลายพี่น้องเอ้ย ยามเฮ็ดเห็ดแล้วเปลี่ยนแปลงไปทั่วเด้ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น วิบวิบวับวับไปทั่ว <laughs> ถืกฝนแล้วเหลืองงามเนาะพี่น้อง เห็นบ่จ้านั่นน่ะ เห็ดเห็ด ฝนตกเบิดมื้อมื้อวาน ตกแฮงอีหลีเด้พี่น้อง เอ้าว่าแม่นเบิดแล้วบ่แม่น ตกว่าเข้าสวนบ่ได้เนาะขี้ดินโดม ได้แต่ยืดคอเบิ่งผัก <laughs> ก่อนสิออกมาเก็บเห็ดพี่น้อง อุ้ยดอกนี่งามพี่น้อง งามงาม กล้องชัดบ่พี่น้องดีบ่ นี่อีกอันหนึ่ง ยายย้านยายลืมกดกล้องพี่น้อง พี่น้อง เหลืองงามเนาะ ถืกฝน ช่วงนี้ยายก็สิเบิ่งตัวทาด ตัวทาด ตกแฮงอีหลีเด้พี่น้อง ช่วงนี้ยายก็สิไปช้าๆจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดทยอยออกนะ เห็ดกำลังออก ถ้าเห็ดออกหลายยายก็สิไปไวอยู่ เห็นบ่ เห็ดเผิ้งอีหยัง ขอเบิ่งแหน่เด้อ นี่ เห็ดเผิ้งเหลือง คือเห็ดบ้านเฮาบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง อันนี้ก็แม่นนี่ เบิ่งพี่น้อง เห็นแล้วก็เอาซะ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นออกห่างๆเนาะ ปาด แม่นเห็ดอีหยังพี่น้องนี่ ขอเบิ่งแหน่เด้อ ปาดเบิ่ง บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดข่าเนาะพี่น้อง กินบ่ได้ เห็นบ่จ้าพี่น้องนี่ เห็ด เห็ด ไกลไปบ่ นี่อยู่ปานใดยายก็เห็นพี่น้อง พุ้นอันหนึ่ง พุ้น พุ้น อยู่ทางพุ้น ใบตองปก ส่ำนี้ล่ะกำลังกินแซ่บ ยำกึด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  เคยออกซุปีเพิ่นก็ออกแล้วพี่น้อง เห็ดเนาะ เห็นบ่จ้านี่ เบิ่ง ใบตองปก ชัดดีบ่พี่น้องกล้อง ย่างต่อ บ่ทันได้ไปไสล่ะพี่น้อง เบิ่ง อยู่หม่องเก่าอยู่ ไกลบ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้อากาศดี เก็บเห็ดใจเย็นใจช้าไปเรื่อยๆพี่น้อง หานั่งโงยเอา โงยเอา พู้นพี่น้องพู้น ได้เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่จ้า พ้อห่างๆ พี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ นี่มันก็สิออกตุปุติปิน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ได้ดอกเดียว เบิ่งเนี่ย น้อยๆ อยู่ เอาเพิ่นไว้นี่ละ โอ้ พี่น้องเบิ่ง น้อยๆ อยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เหลืองๆ พี่น้อง เหลืองๆ เห็นบ่ เหลืองๆ เหลืองๆ เก็บ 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 พี่น้อง ถืกฝนแล้วเหลืองงามๆ พี่น้อง หมู่นี่หมู่ใหญ่จักหน่อย สิออกห่างๆ เดินต่อ เดินต่อ สิเอาป่าให้เบิ่ง เห็น ป่าบ่หกเด้อพี่น้องเบิ่ง เสียงนก ยายมายามเช้า ให้เบิ่งป่าพร้อมพี่น้อง เก็บแต่เห็ด เบิ่งแต่เห็ดก็เซ็งคือกันเด้เนาะ เบิ่งธรรมชาติพร้อม พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ยเนาะ รับแต่อัน ให้พี่น้องเว้าอยู่ตั้งบ่โดน ลืมเปิดกล้อง <laughs> พี่น้อง นี่ก็มี อยู่นี่ก็มี นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่น เห็นบ่พี่น้องนี่ กำลังกินแต่แซ่บ พ้ออีกหมู่หนึ่งพี่น้อง พ้อหม่องอีกหม่องหนึ่ง เห็นบ่ ปาด อันนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง เอามาดียาย โอ้ยพี่น้องเบิ่ง จะเป็นเตี้ยเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเตี้ยบ่ฮะ <laughs> เตี้ยคือคนเก็บนี่ล่ะ พี่น้องเห็นบ่ มางามแท้เนาะ เบิ่ง งามงาม โอ้ยเนาะ เฮ้ยสร้างเป็น ปาดเพิ่นอยู่ใต้ขอนนี่โอ้ย <laughs> เพิ่นอยู่ใต้ขอนงามเนาะพี่น้อง เห็ดถืกฝนใหม่ๆ ยังเออเฮออยู่พี่น้อง เบิ่ง ยังเออเฮออยู่ นั่นก็แม่นนั่น ถืกฝนแล้วเหลืองงามเนาะ มาเห็ดนางฟ้าพี่น้อง เห็ดนางฟ้า มีอยู่กิ่งเดียว ก็หลายๆอยู่เลยเนาะพี่น้อง งามอยู่เห็ดถืกฝน พี่น้องยายเห็นเห็ดอันไข่เหม็นเห็นบ่ เนี่ยไข่หนึ่ง เหม็นบัดซั่นเหม็นเขียวคือโอ้ย ยายสิเป็นลมตึง เห็นบ่ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกขึ้น เก็บยาวไปพี่น้อง นี่เสียงนก คือบ่มีแดดบัดนี้ ฝนก็เฮาก็สิตกเนาะพี่น้อง เห็ดก็สิทยอยออก ก็ได้พออยู่พอกิน ก็สิฮอดหม่องอันเห็ดเผิ้งออก ก็สิได้ตื่นเต้นนำกันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกำลังทยอยออก เห็นแต่ละดอกสองดอกเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดำแหมพี่น้อง เดี๋ยวก็ออกหลายเนาะ ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า เอาพออยู่พอกินเกิน บ่ทันได้ย่างทั่วเด้อพี่น้อง รู้อยู่ว่าเพิ่นออกส่ำนี้แล้ว บ่ทันได้บานปานใด เอาไปส่ำพอกินเกิน ยังค่อยมาเลาะเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งใหม่ ยายก็สวัสดีจ้า ขอบคุณสุผู้สุคน มาเก่ามาใหม่ มา เม็ดในหยังยายสิเอาใส่ถุงอันนี้น้อย สิกรอกใส่ถุงทีหลังเด้อจ้าพี่น้อง ในอันผักเสี้ยนในหยัง เก็บเห็ดแล้วยายสิประกาศทีหลังเนาะจ้า ได้สุคนพี่น้อง หังได้หังยายหลายโพด <laughs> หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะใหม่เนาะ หวัดดีจ้า บ๊ายบาย เบิ่งอีกก่อน